เซตแรกเราก็มาดีนะคะ เราก็แอบเสียดายที่เราพลาดไปเราทำไม่ได้เองค่ะ เรามาเสียตอนท้ายไป แล้วก็เซต2เซต3ก็ ไม่สามารถที่จะ กลับมาทำระบบของเราได้ แล้วก็พลาดยาวไปเซต2เซต3นะคะ แล้วก็ขอชื่นชมเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่เขาสามารถเอาชนะเราไปได้เขาแก้เกมมาดีด้วยค่ะเขาเล่นดีค่ะ
ดูสั่งเกมจากนี้ไปแก้เกมยังไงบ้างโดยเฉพาะเกมรับของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราก็ต้องกลับไปประชุมดูวิดีโอกันอีกทีนะคะ ว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็พรุ่งนี้เขาก็กลับไปซ้อมเราก็แก้ไขกันอีกทีค่ะ แล้วก็วันแข่งเราก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
เกมต่อไปครับเรียกความมั่นใจของเรากลับมายังไงบ้าง
คือความมั่นใจเรามีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงขณะเวลาแข่งขันคือ เราจะทำยังไงให้เรามั่นใจได้ตลอดเกมเราเล่นให้ได้แน่นอนตลอดเซตอะค่ะ คือเรายังมีความผิดพลาดตรงที่เรายังมีความไม่แน่นอนของแต่ละเซตอยู่อะค่ะ
ให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเราเป็นกำลังใจเรา
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณกองเชียร์ที่สนามแล้วก็กองเชียร์ทางบ้านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราก็จะทำให้หน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ค่ะ